เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับที่ถูก buff นะครับ ควรจะรีวิวนานแล้ว แต่ว่าพอผมตื่นมานะครับทุกคนครับก็มีข่าวร้ายเลย ซึ่งแม่งโคตร เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับทุกคนก็คืออาจารย์โทริยาม่านะครับก็คือเสียชีวิตนะฮะวัย หกสิบแปด ปีนะครับทุกคนหลายๆคนก็น่าจะรู้ข่าวนะครับใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอลก็น่าจะรู้ข่าวของอาจารย์โทริยาม่านะครับทุกคนจริงๆแล้วผมโคตรเสียใจเลยนะครับที่เขาไปเร็วนะครับหกสิบแปดนะครับแต่ว่าก็มีหลายๆอย่างที่เขาทำให้พวกเรานั้นมีความสุขนะหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะดราก้อนบอลด็อกเตอร์สลัมคืออ่าหลายๆเรื่องเกมด้วยก็เยอะนะครับตอนนี้แซนแลนด์ก็กำลังจะเปิดตัวนี่ก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากเลยความทรงจำขอขอโม้อย่างหนึ่งความทรงจำอย่างแรกเลยนะครับที่ตั้งแต่ผมเกิดมาผมเล่นดราก้อนบอลเกมหนึ่งครับมันเป็นเกมดราก้อนบอลจากเพย์หนึ่งอันนั้นแหละครับทำให้ผมรู้จักดราก้อนบอลนะฮะแล้วก็ดูการ์ตูนมาเรื่อยมาเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะเบ่งพลังเยอะอะไรเงี้ยครับแต่ก็เป็นการ์ตูนที่น่าจะเป็นอันดับต้นๆของหลายคนนะที่ที่อยู่ประมาณยุค เก้าสิบ แปดสิบ นะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่ได้แก่อะไรมากแต่เพียงแค่ว่าผมเนี่ยชอบผลงานเขามากๆไม่ว่าจะเป็นลายเส้นหรือว่าตัวละครนะครับซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครที่เป็นหนึ่งตัวในดราก้อนบอลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ บัฟมานะครับทุกคนแล้วก็ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเก่งขนาดไหนนะสำหรับ Vegeta นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปที่เกี่ยวกับตัวละครที่ damage แรงที่สุดในเกมนะครับทั้งหมดห้าตัวขึ้นมาก็เดี๋ยวเราติดตามดูแล้วกันในวิดีโอนี้ครับผมยืมไอดีน้องคนนี้มานะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ให้ยืมไอดีมารีวิวนะฮะทุกคนอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับ Vegeta นะครับถูก buff มานะไอตัวของร่าง อี โว เนี่ยครับโดยตัวมันนะครับ damage อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีระยะหกสิบครับแล้วก็มี Blessing นะครับธาตุน้ำวางพื้นนะครับใช้เงิน หนึ่งพัน ตัว category มีทั้งหมดหกตัวครับ boost damage ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเอาขึ้นไหลนะครับซึ่งผมเอาขึ้นไหลแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันจะขนาดไหนนะเก่งขนาดไหนนะครับ buff มาผมคิดว่าน่าจะพอเล่นได้นะครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้มันเหมือนมีตัวละครบางตัวที่อ่ามันอ่อนนะครับผมแล้วก็มีบางตัวที่เก่งเกินนะครับมันก็เลยกำลังพยายามทำ balance ให้ดราก้อนบอลนะครับซึ่งโกฮังบีดผมเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ buff สักทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับตัวละครนี้ก็วางนะครับเป็นตัวละครวางพื้นวางปุ๊บนี่เลย อันนี้ buff มาแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะครับ damage มันจะประมาณเท่าไหร่นะสำหรับตัว Vegeta ร่างบูนะครับผมร่างนี้นะครับเนี่ยฮะ damage อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับระยะเก้าสิบนะครับสิบวิโจมตีหนึ่งทีนะครับใช้เงินอยู่ที่ประมาณ หกแสน ต่อหนึ่งตัวนะครับทุกคนนี่คือเมื่อ ปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะครับนี่คือเจ็ดดาวนะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าในเกมจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งมันวางได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับสำหรับ Vegeta นะ นี่ โอเคลัวคีบาส ขั้นแรกครับใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ครับ damage หนึ่งแสนเก้าพัน แล้วก็ สามพัน damage หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ห้าพัน ครับ damage สองแสนเก้าหมื่นสามพัน แล้วก็ขั้นต่อมาครับใช้เงิน เจ็ดพัน ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ Final Beam นะฮะโอเคโค้ดเป็นแบบนี้ อ่าและนี่คือแอนิเมชันของเขาครับ นี่ฮะ เจ็ดวินะครับ แล้วก็ แปดพันห้าร้อย ครับ หกแสนสี่พัน หนึ่งหมื่น อ่า แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ระยะจะเป็น แปดสิบ ครับแอนิเมชันใหม่ครับ โอเคกว้างขึ้นนะฮะ นี่โอ้โหพลังที่มือเหรอเออเนาะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ damage หนึ่งล้านสองแสนห้า โอเคสำหรับตรงนี้นะครับ Vegeta เนี่ยใช้เงิน ห้าหมื่น นะก็เป็นธาตุน้ำนะครับเจ็ดวิตีทีหนึ่งระยะเก้าสิบระยะแปดสิบขออภัย damage ล้านนี่ผมคิดว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่าใช้ได้เลยนะถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นเอาไว้ลง raid ต่อมา Infinite นะครับสำหรับตัว Infinite เนี่ยใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับนี่ damage ก็จะเป็น สองล้านหนึ่งแสนแปด แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับทุกคน จะใช้เงินหนึ่งล้านสี่แสนครับ damage จะเป็นหกล้านห้านะครับผมระยะจะเป็นหนึ่งร้อยนะครับจากเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยก็ถือว่า buff จากเมื่อก่อนนะครับผมแล้วก็สิบวิเท่าเดิมนะครับแล้วก็จะชื่อว่า Final อะไรอะ Bomb Rution สองจุดศูนย์ นี่ก็คือตีแอร์นั่นเองผมไม่ไม่มั่นใจว่าตีแอร์ช่วงไหนแต่ผมคิดว่าตีแอร์ช่วง อ่าช่วงขั้นสุดท้ายครับก็คือโกงก Vegeta ตีแอร์นะครับป๋าเบเรา ถ้าระเบิดพลังก็แหละนะฮะ ที่สู้กับจีเลนที่สู้กับอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ ก็ถือว่า buff มาเก่งเลยนะครับทุกคนใช้เงินอยู่ที่ประมาณสองล้านสองแสนนะครับหนึ่งตัวนะถือว่า buff ดีนะตัวละครนี้ถือว่ากลับมาได้อยู่นะฮะโอเคสำหรับตัวของ raid นะครับผม raid เนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะอย่างที่บอกไปก็ถือว่าใช้ได้ครับเป็น damage พื้นแบบ pure ๆเลยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราจะ buff นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ Vegeta อยู่ที่ยี่สิบสามล้านครับ แล้วก็ถ้าเป็น raid เนี่ยนะครับอยู่ที่สี่ล้านสี่แสน Infinite อยู่ที่ยี่สิบสามล้านก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับผมอืมนะสำหรับตัวนี้ลง raid ได้นะครับ Infinite ก็ได้นะฮะสำหรับตัว Vegeta ในวิดีโอนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะสำหรับการรีวิวนะครับแล้วก็ไว้อะไรให้กับอาจารย์ด้วยนะฮะที่เสียไปแล้วก็สูญเสีย หลายคนเลยนะครับตอนก่อนอันนี้ก็จะเป็นเบอร์เซิร์กใช่ไหมปัจจุบันก็อาจารย์โทริยาม่าก็ไปแล้วนะฮะใครที่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Dragon Ball หรือว่า ผลงานที่อาจารย์เขาทำไว้ก็คอมเมนต์กันทีนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนผมว่าหลายๆคนที่ดูช่องผมเนี่ยน่าจะมีอายุที่ เป็นแบบเป็นสิบขวบสิบสองหรืออายุยี่สิบกว่าก็น่าจะมีนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เจอกันคลิปหน้าครับ Vegeta buff มาขนาดนี้ก็ถือว่าเอาไปเล่น raid ได้ครับดราก้อนบอลยังคงเป็นอนิเมะในหนึ่งในดวงใจผมอยู่นะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ